ค่าถมดินอันนี้ นับเบิ่งดูฮอดบ่ ล้านหนึ่ง อันนี้ค่าเสา สบายดี สบายดี และก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อช่องยูทูบบ่าวลาวพาเพลินคือเก่าเนาะ ถือว่ามื้อนี้เฮาก็เข้ามาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือเคสน้องเด่นน้องเดือนหั้นแหละเนาะ ต่อเนื่องพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฮือนให้น้องหั้นแหละว่าซั่นซะเนาะ ก็คือมื้อนี้เฮาสิเข้ามามอบเงินค่าเพิ่นถมที่เนาะ ที่เพิ่นถมที่ให้ในนี่แหละว่าซั่นซะ มอบเงินถมที่ บ่อนที่ตั้งเฮือนแล้วก็ปลูกเฮือนให้น้องเด่นน้องเดือนหั้นแหละเนาะ เฮือนเก่าหลังเก่าซุเพิ่นก็สิอยู่ลุ่มพุ้นเนาะ พุ้นเด้ พุ้นอยู่ลุ่มพุ้น และมาถมที่ใหม่บาดนี้เนาะ อยู่ในไฮ่นาของเขาเจ้านี่แหละ ราคาถมที่นี่เพิ่นอยากได้ 2,000 บาทเนาะ ก็พอดีมีทางอ้ายใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ อ้ายจอนสุขแก้วหั้นแหละ ช่วยเหลือเข้ามาว่าซั่นซะ เป็นจำนวนเงินกีบก็ 1 ล้านกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ 2,000 บาทก็เท่ากับ 1 ล้านกีบหั้นแหละ ว่าซั่นซะ ก็มื้อนี้เฮาก็เข้ามาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นคือเก่าเนาะ เพราะว่าเคสของน้องเด่นน้องเดือนนี่กำลังดำเนินการพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังสิเฮ็ดเฮือนให้น้องว่าซั่นซะเนาะ ตอนนี้ก็แม่ของน้องกับน้องๆกำลังย่างมาแล้ว เพราะว่าเฮามารอก่อนพี่น้องเอ้ย ส่วนว่าน้องเด่นบ่สบายว่าซั่นพี่น้อง น้องเด่นนี่บ่สบายเนาะ เป็นไข้ เป็นไข้มาจักสิแม่นจักมื้อแหละ สองมื้อบ่หรือสามมื้อก็บ่ฮู้คือกัน อันนี้ก็ดีเนาะ เป็นไข้เนาะ ก็บ่เป็นหยัง อันนั้นก็ดี น้องเป็นไข้ โอ้ 2,050,000 รวมทั้งเบิดทั้งสิ้นเนาะ เพราะว่าสิจ่ายค่าดิน แล้วก็จ่ายค่าเสาเพิ่นนำเนาะ มันก็เป็น 2,050,000 ว่าซั่นซะ ที่จริงก็เมื่อก่อนน่ะมันหลุบซั่นบ่แม่ ในนี้มันหลุบบ่ หึ มันเป็นไฮ่นาบ่ โอ้ โดยสบายดีแม่ สบายดี
สบายดี
น้องเดือนน้องน้อยเนาะ อ๋อ ก็คือน้องเด่นนะบ่สบายเนาะ
โดย
ว่าซั่นซะ มาแล้วบ่จักอันนั้นก็ได้ จักมื้อแล้วก็เขาเจ้าถมที่แล้วเนี่ย
สองมื้อแล้วเด้
สองมื้อ
นั่นน่ะ
คือสิคราวเดียวหนึ่งแล้วนี่เนาะ
โดย
บ้านนี้มาอยู่แคมทางเนาะ นี่มาอยู่แคมทางว่าซั่นซะ โอ้ ก็ดีใจนำ ความฝันใกล้เข้ามาแล้วแหละ แต่ว่ายังอ่านบ่ออกเนาะว่าสิเป็นรูปทรงแล้วก็รูปวาดทรงแบบใดเฮือนของเพิ่นเนี่ยก็ดี ก็คือมื้อนี้เฮาก็สิมามอบเงินค่าถมดินให้เจ้าเนาะ ไอ้คนที่มาถมให้นี่อยู่ในบ้านนี่บ่
โดย
อ๋อ เงินถมดินให้แล้วก็ค่าเสานำ เสานี่ตามที่คุยกับพ่อน้องเดือนเพิ่นไว้ว่าต้นละแสน
โดย
เก้าต้นก็ 900,000 บาดนี้ต้นน้อยที่เพิ่มมาสามต้นน่ะ ต้นละ 50,000 แล้วว่ะ 50,000 สามต้นก็เป็น 150,000 เนาะ
โดย
แม่นบ่น้องเดือน 150,000 <laughs> โดยหากบ่เหลียวเบิ่งกล้องเด้ 150,000 กะใส่ 900,000 ก็เป็น 1,050,000 ก็รวมกันก็เป็น 2,500,000 เนาะ เป็น 2,050,000 นะซะ สิเอาเงินมาให้เจ้าบาดนี้ และบ่ให้ถามมานำข่อยเด้อบาดนี้ บ่มีให้เลยเด้เนาะ
โดย
ก็คือสิ 2,500,000 บ่ แม่นบ่ รถแก่ไม้
แม่น
คือแล่นพิลึกแท้ 2,500,000 อยู่ไสน้อเงินนี่ก็ดี บ่ทันได้นับให้ซ้ำ 2,050,000 สอง สี่ หก แปด 10 อันนี้ค่าถมดิน ค่าถมดินอันนี้ นับเบิ่งดูฮอดบ่ ล้านหนึ่ง อันนี้ค่าเสา ค่าเสาก็ล้านหนึ่งกับ 50,000 คือมีใบ 50 50,000 เป็น 2,050,000
โดย
เนาะ
โดย
พอดีเลย ยกขึ้นเบิ่งดูหาแม่ เดี๋ยวมาเบิ่งกล้องนำกันเด้อ พร้อมกัน เอ้า บ่ ไอ้เจ้าแบบว่า แม่นๆๆ โอเค เฮ็ดแนวนั้นแหละ เลี้ยวมาเบิ่งกล้องบัดนี้ หนึ่ง สอง สาม อ่ะบาดนี้เก็บไว้โลด ทางหน้า ก็คือพร้อมมื้อใดก็ สามารถตั้งได้ทันทีเด้อบาดนี้เด้อเพราะว่า
โดย
ไม้เฮาก็พร้อมแล้ว คือพร้อมทุกอย่างหั้นแหละอิหยังก็พร้อมเบิดทุกอย่างแล้ว
โดย
ค่าสร้างก็มีแล้ว
โดย
เนาะ
โดย
ตีนทรงตีนเสาเสาก็ครบแล้ว ค่าสร้างก็มีแล้ว ส่วนว่าค่าสร้างนี่ เฮาสิเก็บไว้ก่อน
โดยโดย
เนาะ
โดย
บัดแล้วพุ่นแหละจังให้เขาเจ้า
โดย
ว่าซั่นซะ เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่า ให้เฮาเป็นผู้เก็บไว้ก่อนค่าสร้างค่าหยังนี่หั้นนะ
โดย
หรือว่าแม่น้องเดือนสิเก็บไว้เองบ่
โดย
ฮะ
บ่
<laughs> ว่าสิเก็บไว้เอง บาดนี้ได้เฮือนได้ซ่านแล้วมันก็ยัง สิขาดเหลือหยังก็ท่าเบิ่งไปนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเกิดว่าไผ ผู้หลักผู้ใหญ่ทางใด อยากสมทบอิหยังเข้ามาก็จังท่าเบิ่งท่าชมนำกันเนาะแล้วก็ว่าเฮือนของน้องเด่นน้องเดือนนี่สิออกมาแบบใด ลักษณะใดวาดทรงใดเนาะส่วนว่า เสาก็อยู่พู้นแหละ แต่ว่าทันได้ถ่ายเห็นเสาเนาะ เห็นแต่ดินที่ว่าบ่อนนั้นเพิ่นคูนไว้นี่นะพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นไหนาจังไห้นี่แม่
ให้หนึ่ง
ไห้หนึ่งบ่ คันซุมเจ้าสิเฮ็ดนานี่มันต้องได้ แถมคันเบิดเนาะ
แม่น
เพราะมันเป็นดินทรายแล้วมันเจือนง่าย ดินทรายแล้วมันอยากเจือนง่ายพี่น้องเอ้ย ก็หลายเติบได้
หลายเติบ
แม่นคันเพื่อสิดำแล้วนี่ก็หลายเติบเบิดกะจักตานี่คันแม่นดำแต่ละปี
สี่ห้าตาพุ่นนะ
สี่ห้าตาพู้
แม่น
ข้าวน่ะไปไว้ในไสเบิดกะสี่ห้าตา
ไว้อยู่ <laughs> ที่ตูบหน่อย
โอ้กระตูบก็น้อยๆหนึ่งหากจักบ่เห็นฮอดข้าว บ่ได้ข้าวบ่
บ่
ดีใจบ่น้องเดือน
ดีใจ
ดีใจส่ำใด น้องน้อยได้ดีใจส่ำใด
อันนั้น
ฮะ
ดีใจที่สุด
ดีใจที่สุด ฮะน้องยังรู้จักดีใจที่สุด เอื้อยได้ซะ <laughs> ดีใจแฮงปานใด ส่วนน้องเด่นน่ะไข้มาจักมื้อแล้ว
สองมื้อ
สองมื้อน่ะกินแต่ยาอย่างเดียวบ่
โดย
บ่ได้ซักยงซักยานำ
บ่
เพราะว่าอยู่แต่ในๆน่ะแบบมัน สิอบสิเอาแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็เฮาก็ขอบบุญขอบคุณทางอ้ายใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะที่ว่า คอยช่วยเหลือและก็เมตตาครอบครัวของน้องเด่นน้องเดือนเข้ามาว่าซั่นซะ ก็คือจุดประสงค์ของเพิ่นก็คือแบบ เพิ่นถึกชะตาหั่นแหละเนาะเพิ่นถึกชะตากับน้องๆแล้วก็ครอบครัวน้องหั่นแหละเพิ่นก็มีลูกสาวในนี่นะ เพิ่นก็เบิ่งมาหลายคนหลายเคสคือกันเด้ แต่ว่ามาถึกชะตา น้องๆนี่แหละ น้องเด่นนี่แบบว่าเห็นว่าเป็นคนขยันแล้วก็ ซอยเวียกพ่อแม่ในนี่นะ
โดย
ส่วนว่าน้องเดือนนี่ก็ ไปร่ำไปเรียนเนาะ
โดย
บางคนก็ว่า คอมเมนต์ไปต่างๆนานาจักสิเรียนไปปิสังว่าซั่นบ้านเฮา เรียนไป ก็ บ่มีพิสังจบออกมาม.6 ม.7 ก็ ไปทำงานคือเก่า เพิ่นว่าแนวนี้นะแนงสู้แล้วพากันไปทำงานหาเงินส่งพ่อแม่บ่ดีกว่าบ่ว่าซั่นอิหยังประมาณนี้หั้นนะ ก็เรียนเอา ความรู้พี่น้องเอ้ยเนาะเรียนเอาใบประกาศ
ความรู้
มันก็บ่แน่บ่นอนเนาะเพราะว่าอนาคตแต่ละคนมันก็มองบ่เห็นว่าซั่นซะ บุญวาสนาแต่ละคนมันก็มองบ่เห็น บางที ถ้าน้องจบมาแน่นี่มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนหรือว่าเมตตาแน่นี่ ส่งเสียหรือว่าผลักดันแน่นี่ ได้เป็นเจ้าเป็นนายได้มี วิชาอาชีพ ก็มีเนาะ
โดย
ในสิ่งที่เรามองบ่เห็นหั้นนะพี่น้องเอ้ย แต่แนวนี้แต่เดี๋ยวนี้น้องก็ยังแบบว่า เป็นนักเรียน พิเศษผู้หนึ่งก็คือ ได้ไปเรียนแบบว่าโรงเรียน ฟรีก็สิแม่นโรงเรียนชนเผ่า โดยที่ แต่ละคนนี่ แบบ เอาง่ายๆแบบว่าไผสิไปเรียนก็บ่ได้หั้นนะแบบเขาต้องได้คัดสรรต้องได้เลือกต้องได้ สอบได้เสังเอาบ่ บ่น้องเดือน
โดย
<coughs> เอาสมมุติว่า มีอยู่ครอบครัวคนทุกข์ยากเขาอยากไปเรียนคือน้องนี่สิได้บ่ ต้องผ่านหยังก่อนบ่จังไปได้
บ่ ก็เพิ่นก็คัดเลือกเอา
บ่
โดย
ต้องได้ไปสอบไปเสังก่อนบ่ ต้องมีตัวเลขนำบ่
แม่น
อ๋อ บ่แม่นสิว่าแบบอยากเอาเข้าไปเรียนแล้วได้โลดแนวนี้บ่แม่นบ่
บ่
อ๋อ แต่ว่าคือไปเรียนนี่ น้องว่าบ่ได้เสียเงินเสียคำ มีแต่มีฮอดเบี้ย เบี้ยหยังก็ให้นะ มีฮอดเบี้ยเลี้ยงให้ว่าซั่นเบี้ยเลี้ยงนี่เพิ่นให้เดือนเท่าใด เป็นอาทิตย์บ่หรือเป็นเดือน
เป็นเดือน
เดือนเท่าใด
เดือนหนึ่ง 300,000
เบี้ยเลี้ยงเดือนละ300,000เบี้ยเลี้ยงความหมายว่าเบี้ยเลี้ยงนี่ แต่ละเดือนนี่ น้องจ่ายทางโรงเรียนบ่ หรือว่า ทางโรงเรียนหรือว่าทางรัฐนี่ให้
ทางรัฐ
ให้น้องเลยบ่
บ่ ให้มาซื้อกิน ให้แม่เลี้ยง
โอ้ให้แม่เลี้ยงในโรงเรียนนั่น ผู้ที่คอยแบบเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่บ่
แม่น
ก็ดีเด้อพี่น้องเฮาก็ฮู้ว่า อยู่ในบ้านในเมืองก็มีแบบโรงเรียนแบบนี้คือกัน โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ตามนั่นแหละ ขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ เอาให้ทางแม่น้องเดือนกับลูกๆ เนาะ ขอบมกขอบใจทางอ้ายจอน อ้ายจอน สุขแก้ว เพิ่นเป็นคนลาวนี่แหละ ให้เจ้าเอิ้นอ้ายซะ ลาวก็น่าสิเป็นรุ่นอ้ายเจ้าหั่นแหละเนาะ อ้ายจอน สุขแก้ว คือน้องๆ นี่ก็ให้เอิ้นลุงซะเนาะ คือน้องเด่น น้องเดือน น้องน้อยหยังนี่ก็ให้เอิ้นเพิ่นลุง คือเจ้าก็เอิ้นอ้าย อ้ายจอน สุขแก้ว คนลาวเฮานี่แหละ เพิ่นไปอยู่อเมริกาพู้น ขอบมกขอบใจเพิ่น
สาธุ อ้ายสุขแก้ว
เว้าดังๆ ได้แม่น้องเดือน เจ้าอย่ามาพาลูกจมมนต์เด้
<laughs> ขอให้อ้ายสุขแก้ว ให้อยู่ดีมีแฮง โดย เด้อ การงานของเพิ่นก็ขอให้ก้าวหน้าขึ้นไปกว่านี้
โดย โดย เพิ่นสิเกษียณนี่แหละ
หาค้ำก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ อ้ายสุขแก้ว
อ้ายจอน สุขแก้ว บ่แม่นอ้ายสุขแก้วซื่อๆ เด้
อ้ายจอน สุขแก้ว ให้อายุมั่นขวัญยืนแหล้ว ให้อยู่ดีมีแฮง
โดย
ครอบครัวของเพิ่นก็ให้อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคน ให้เข้มแข็งก้าวหน้าขึ้นไปกว่านี้นี่แหละ
โดย โดย โดย
แม่ก็เว้าบ่เก่ง
โดย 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 บ่เป็นหยังดอก เพราะว่ายังบ่คุ้นบ่เคยเนาะ จักหน่อยก็สิชินเองหั้นละ ค่อยฝึกค่อยฝนไป ว่าซั่นซะ โอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายเบิ่งเสาเนาะ บาดนี้ เสาเฮือนเพิ่นนั่นแหละเนาะ ไปถ่ายเบิ่งเสา เพราะว่าดินก็มาถ่ายแล้วเด้ บาดนี้ ไปแม่เนาะ โอเค ขอบบุญขอบคุณทางอ้ายจอนนั่นแหละ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งเสาบาดนี้ จ้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งเสานำกันเนาะ ก็คืออันนี้แหละ บ่อนเพิ่นสิตั้งเสาตั้งหยังเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิเคิงเฮือนมื้อใดก็บ่ฮู้นำเพิ่นดอก แต่ก็คืออิหยังก็ตาม เพราะว่าพร้อมเบิดแล้วเนาะ เป็นไม้ตอกขอกตา แล้วก็เป็นทรงเป็นสร้างก็พร้อมแล้ว <coughs> เสาเพิ่นสิอยู่หั้นเนาะ ต้นเสาหั้นแหละ หญ้าหลายเนาะ หญ้านี่เนาะ เจ้าเอิ้นหญ้าหยังนี่
เอิ้นหญ้าเล็บมือ
หญ้าเล็บมือ อันนี้ใด หญ้าเล็บมือ แถวเฮาจั่งแม่นเอิ้นหญ้าพี่สังอันนี้นะ ต้นคิวๆ นี่ มันเกิด มันดกคือหยังนี่ มันแผ่คือหยังหญ้าอันนี้นะ นี่เสาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เสาตัวนี้นะ คักอยู่เสานี่ เพราะว่าเราต้องได้มาต่อเด้เนาะ เพราะว่ามันสิมีตีนเสาอีกต่างหากพี่น้องเนาะ เพิ่นสิใส่ตีนปูนหั้นนะ อันนี้เสาตัวนี้สิอยู่ อันนี้น่าสิเป็นแม่มันนั่นแหละ ตัวนี้สามต้น ตัวนั้นสิเป็นเสาน้อย สิเป็นแบบเราต่อเสียต่อผนังออกมา จั่งถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ว่ามันสิออกมารูปแบบและก็ลักษณะใดว่าซั่นซะ ถ้าเบิ่งถ้าชมไปพร้อมๆ กัน ส่วนน้อยเสาน้อยนี่ก็สิอยู่พุ้นแน่หั้นนะเนาะ นี่เด้เสาเพิ่นอีก แต่ตัวนั้นบ่ฮู้คือกันเนาะ เป็นเสาหรือเป็นอีหยัง สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า เสาก็คือให้เพิ่นขัดเอาหั้นแหละ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ทางอ้ายจอนสุขแก้ว และให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย อย่าเจ็บอย่าจน สุขภาพเข้มแข็งเนาะ ทั้งครอบครัวแหละว่าซั่นซะ ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ให้ไหม้ สิ่งสำคัญก็คือให้พระเจ้าอวยพรเจ้าและก็ครอบครัวเด้ออ้ายเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบมกขอบใจอีกเทื่อหนึ่งที่เพิ่นไว้วางใจให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ไปแล้ว สำบายดี สำบายดี